สวัสดีครับวันนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วครับ กับวัตถุมงคล ของทางหลวงปู่ทิม อิสริโก วัดละหารไร่ จังหวัดระยอง ของทางช่องเฮงแสง channel ในช่วง แรงศรัทธานี่ก็สิเป็น พิมพ์จัมโบ้แล้วครับผมเรียกว่าพิมพ์จัมโบ้ไปเลยครับผมว่ามันใหญ่ เศียรเล็ก เศียรใหญ่ก็ นี่ก็นี่ครับผมคิดว่าเศียรเล็กแล้วครับนี่ครับ นี่ เนื้อนี่จะออกสีชมพู บอนทอง นะครับ แหล่ ศักดิ์สิทธิ์ เต็มองค์แล้วครับแต่ก็จะหลุดลุ่ยไปตามกาลเวลาอันนี้เนื้อแข็งแน่นมากเลย เนี่ยผม ก็มีแค่องค์เดียวนี่แหละครับ ที่ได้มามีองค์เดียว อาจารย์ก็ได้เอามาให้ เช่าวัตถุมงคล จากท่านท่านก็แถมให้มากมายก็ขอขอบพระคุณอาจารย์หลายๆ ถือว่าท่านแบ่งปันท่านบ่ได้เอาไปเป็นเชิงพาณิชย์ครับท่านเอาไว้ถ้าทำบุญให้ แก่ผู้เฒ่าผู้แก่ซื้อเสื้อผ้าสร้างบ้านให้คนตาบอด นะครับ อันนี้ก็ คนเคยอยู่ในวงการพระมาก่อน แต่ฉันเดี๋ยวนี้ท่านก็เป็นคนธรรมดาเพราะว่ามันวุ่นวาย อยู่ ในหันวุ่นวายมากๆ ของปลอมที่ตีเป็นของแท้ อาจารย์ท่านก็เลยบ่ท่านก็เลยออก ท่าน บ่ธรรมดาหรอกครับจริงๆถ้าว่าอีหลีท่านนี่ก็สิได้อิหยังอิหยังมานี่ท่าน ต้องตามศึกษาบักคักกว่านี้ครับ ท่านมีมากมายหลายอย่าง กลุ่มท่านคนบ่หลายหรอก ท่านเอาแต่ผู้ที่ศรัทธาหลวงพ่อหลวงปู่ทิม ที่บ่เรื่องมากแค่นั้นแหละครับถ้าไผอยากเข้าไปก็เข้าไปได้ครับ ถ้าไผอยากรู้ก็ บอกก็ นี่มา ผมจิ เดี๋ยวผมก็สิหาวัตถุมงคลของหลวงปู่ทิมให้เบิ่งเรื่อยๆแหละครับมื้อนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับผม